ร้านเราเปิดมานานหรือยังพี่
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ เพราะตามปกติเนี่ยระบบของร้านนะคะสแกนผ่าน คิว อาร์ Code
โอเคเราติดต่อลูกค้าบ้างไหมพี่
คือเราไม่สามารถติดต่อลูกค้าได้เลย คือดูจากสลิปก็รู้แค่ชื่ออะเนาะเออพอตามระบบของร้านเนี่ยโดยปกติเอ่อเวลาเช็คบิลเสร็จปุ๊บ เอ่อลูกน้องก็จะดูที่ในมือถือของลูกค้า ก็เอ่อเห็นแค่ว่าโอนสำเร็จแล้วก็วิ่งไปที่ออฟฟิศแล้วก็ไปบอกคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อก็เห็นแค่ว่า สี่สี่สอง ก็ไม่รู้ว่ามันมีศูนย์โผล่มาอีกตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะก็ประมาณนี้
ค่ะ อืมค่ะเอาจริงๆแล้วนะพี่ถ้าเกิดพูดกันตามตรงเนาะพอลูกค้าโอนเงินผิดแบบเนี้ยบางร้านเขาจะก็จะนิ่งเฉยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะทำไมร้านเราถึงได้ประกาศตามหา
ค่ะ ก็ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้อะเนาะมันบางทีเขาอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนนี้เพราะตั้ง สี่พัน บาทโอนเกินมาเยอะมากลูกค้าบางคนก็บอกว่าลูกค้าให้ติปหรือเปล่าก็ไม่ใช่ค่ะลูกค้าน่าจะโอนเกินมา
อืมด้วยความที่ว่าของทางร้านเราจะมีการบอกลูกน้องด้วยไหมคะว่าการซื่อสัตย์กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นปกติอยู่แล้วค่ะคือเอ่อถ้าของหายในร้านไม่ว่าอะไรก็ตามถ้า ยังอยู่กับเรายังไงก็เราจะฝากไว้ที่ออฟฟิศแล้วก็แล้วลูกค้าก็มาเอา
อืม
น้อยมากค่ะที่จะไม่ได้
อืม
นอกจากลูกค้าจะไปทำหล่นที่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายความว่าทางร้านเราเองก็จะต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าด้วยใช่ไหม
แน่นอนค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยต่อไปอะค่ะเราจะมีการแบบบอกลูกน้องยังไงบ้างคะ
ก็คงจะต้องเป็นดูยอดเงินด้วย เพราะจริงๆอ่ะลูกค้าท่านนั้นก็คือรีบด้วยอะค่ะจริงๆอ่ะเราลูกน้องเราก็แค่ดูแค่ว่าโอนเงินสำเร็จแล้วก็วิ่งไปที่ออฟฟิศแล้วแบบเฮียโอนได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้เอง
อืม ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าติดต่อกลับมารับอย่างเงี้ยพี่พอจะจำได้อยู่ใช่ไหมพี่ว่าเป็นใคร
จำได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าลูกค้าประจำ
<laughs> อยากฝากเตือนอะไรกับกับลูกค้าบ้างไหมพี่
ก็อย่าลั่นบ่อย <laughs> ก็อย่าลั่นบ่อยค่ะ ก็ให้เช็คยอดเงินดีๆเนาะค่ะ เพราะว่าตอนเอ่อที่เราลงเราก็ไม่ได้ว่าจะโอ้ยให้เป็นข่าวใหญ่โตก็คืออยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าแบบเออมากินแล้วคือจริงๆอ่ะเรากลัวลูกค้าแบบเอ้ยไปเช็คแล้วแบบเอ้ยมากินร้านแป๊ะตีแล้วทำไมแป๊ะตีเงียบไปเราก็เลยอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจนะตรงนี้อะค่ะ
อืม อืมว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าเราจะฉวยโอกาสตรงนี้เนาะ
ใช่
โอเคค่ะโอเคค่ะมีอะไร